สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวส่งของอีกหนึ่ง งานนะครับ เป็น ชุดไฟวิ่งตามเสียงนะครับ ตัวนี้เป็นไฟวิ่งตามเสียงนะครับ ตัวนี้เป็นชุดแปดแท่งนะครับ เป็นชุดแปดแท่งคือ ผมทำสายไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สายยาวเส้นนี้ control สี่แท่ง เส้นนี้ control สี่แท่ง ปลั๊ก Speakon ตัวนี้นะครับ ต่อมาจากตู้ลำโพงนะครับ วันนี้ผมใช้ตู้ลำโพงบลูทูธนะครับ ตู้เล็กๆนะครับในการ test ครับ ตัวนี้นะครับ การต่อของผมก็จะประมาณนี้นะครับนี่คือชุดแปดแท่งนะครับ เส้นยาวจะมาเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อพ่วง เส้นที่หนึ่งมาที่สอง สองมาสาม สามไปเส้นที่สี่นะครับ และอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นสายยาวมาเหมือนกันนะครับ พ่วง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 มาสี่แท่งนะครับ กรณีที่เราใช้แปดแท่งก็จะต่อประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะใช้งานแค่ สี่แท่ง เราก็ใช้เส้นเดียวเลยก็ได้นะครับ ใช้สองแท่งก็ใช้เส้นเดียวนะครับกรณีสี่แท่งให้แยกเส้นยาวสองเส้นนะครับ ตัวนี้คือมีพร้อม มีไปพร้อมเลยนะครับมีไปพร้อมเลย ครับกับสายพ่วงนะครับ สายยาว สองเส้นกับสายพ่วงอีก หกเส้นนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ อ่ะเรามาเทสกันนะครับ เสียบปลั๊กไฟเรียบร้อยนะครับเปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ก็จะมีไฟเข้านะ โอเคนะครับไฟมาแล้วนะครับวิ่งแล้ว นี่คือโหมด standby นะครับเปลี่ยนโหมดก็ตรงนี้นะครับ จะจะเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนสีทุกอย่างนะครับอันนี้ปรับ ปรับเสียงเข้าอันนี้ปรับ ความเร็วในการวิ่งนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะปรับความเร็วให้ดูนะครับ อันนี้คือปรับความเร็ว อันนี้ปรับให้ช้าลงนะครับ เปลี่ยนโหมดการวิ่งนะครับ เปลี่ยนได้นะครับมีเยอะแยะนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้รีวิวชุดแปดแท่งให้ดูนะครับ อ่าตอนนี้ผมจะเอา เสียงเพลงเข้ามานะครับ เปิดเพลงจากโทรศัพท์
ลือก็แลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวก
ตอนนี้คือเราเปิดเบาๆนะครับจากโทรศัพท์เข้ามาตู้ลำโพง
แล้วแต่เขา
จะสังเกตได้ว่าไฟมันยังไม่เข้าแท่งไฟนะครับ
มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยัง
กรณีที่ไฟมันยังไม่เข้ามาแท่งไฟให้เรามาเร่งตรงนี้นะครับ
ก็พากันเว้า ไป
เร่งตรงคำว่าเสียงเข้านะครับ นี่ครับ เร่งจนกว่ามันจะมานะครับ ถ้าในกรณีเราเปิดกับเครื่องเล็กนะครับ
พี่ชายหนุ่มที่อายยอดรังขอบใจนักที่พี่เข้ามา
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนโหมดไปด้วยนะครับ
มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราเห็นว่าจักลำลา
เปลี่ยนสี เปลี่ยนสี
ก็พอได้ม
เปลี่ยนสี
ีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยทางเลือกก็น้อยมากมีด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจ จากบ้านบอยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือก็แลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป
กรณีที่ power กลางแจ้งเราเสียงดังนะครับ ตัวนี้เราก็ลดนะครับ ลดตาม ให้ไฟมันวิ่งแตะ ตรงหลอดสุดท้ายพอดีนะครับ ให้มันแตะแค่หลอดสุดท้ายบ่ให้มันแซนะครับ แต่ถ้าเราเปิดกับเครื่องชุดเล็กๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาเร่งตรงเสียงเข้านะครับ นะครับ ผมจะเปลี่ยนโหมดอีก
เสียงคนลือก็แลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่ง
เปลี่ยนโหมดแล้วทีนี้จะเปลี่ยนสี
ก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังกว่าฉันสิมาเล่าถึงเป็นเมียเขา มาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงไว้
นะครับการลิงก์ก็ประมาณนี้นะครับ
จากสิเฮ็ด จังใด
ลิงก์เข้ามา
พ่อแม่เพิ่นท่าอยู่ เสียงคนลือก็แลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป
เปลี่ยนโหมดให้ดูอีกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้ามันไม่มีเสียง เพลงเข้าเขาก็จะเล่นโหมด standby นะครับ โหมด standby เราก็เลือกได้เลย ครับว่าเราจะเอา เฉดไหน รูปแบบไหน เลือกได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าสงสัยการใช้งานแบบไหนก็สามารถทักเข้ามาถามได้นะครับ ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ผมขึ้นหน้าจอหรือว่าตาม Facebook นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่งงานชุดแปดแท่งครับผม ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ